สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการ
เปิดโลกนิทานจี จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะครับน้องๆ
อืมนะครับเป็น เรื่องราวดีๆนะครับในรายการดีๆที่จะพาน้องๆไปพบกับนิทานดีๆอีกเหมือนเดิมเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับแหมเราน่าจะพูดเรื่องจดหมายกันนิดนึง เพราะว่า หลังจากที่เรามีการแจกนิทานไปแล้วนะครับแล้วก็มีการให้ร่วมสนุกกันเขียนจดหมายมาร่วมสนุกกัน โอ้โหมีจดหมายมาแม่เยอะเลย
เอทุกเทปเลยตอนนี้นะครับแล้วเป็นไงเรื่องราวที่ถามกัน
โอ้ยน้องๆบางคนนะครับน่ารักมากครับแม่มีการเอาวาดรูปอะไรน่ารักน่ารักมาให้กับเราแต่มีบางคนนะครับที่สงสัยเลยพง
เรื่องอะไร
เขาสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่สมพงษ์เนี่ย
อืม
เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเนี่ย พอใช้ได้หรือเปล่าหรือพูดไม่ได้จริงๆ
เอ
พี่ต้นขอออกตัวเลยนะครับ
เออเออดอกเลยต้นดอกไปเลยดอกความจริงไปเลย
ว่าจริงๆแล้วนะครับพี่สมพงษ์ที่ในรายการอาจจะดูพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เนี่ย
เอ
นั่นเป็นการแสดงครับ
<laughs> ใช่เลยครับเพราะตัวจริง
พูดไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นายเล่นอย่างนี้เลยอ่ะ
เอ้า ก็พูดไม่ได้จริงๆ
นี่ฉันน่ะพูดได้นะจ๊ะน้องๆครับ วันนี้พี่สมพงษ์จะเผยความลับครับให้น้องๆได้รู้กัน
โอ้โหจริงจังมากว่าอย่างไงครับ
เอ้าจริงๆแล้วที่สมพงษ์นะครับพูดภาษาอังกฤษสุดยอดครับสุดยอดอืมสมัยเรียนเนี่ยนะครับได้สี่ครับ
โอ้โหเกรดสี่
ได้สี่คำครับภาษาอังกฤษเนี่ย
ได้อะไรบ้าง
yes no okay thank you
โอ้โห อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
yes no okay thank you
<laughs> อะไร น้องๆดูสิครับเรียนมาทั้งชีวิตได้อยู่สี่คำ แล้วจะไปทำอาชีพอะไรได้ล่ะครับน้องๆเห็นไหมครับเนี่ยการเรียนมีประโยชน์นะครับบางคนแหมตอนเรียนเนี่ยไม่สนใจเรียนทำให้แบบว่าโอ้โหนี่เป็นเหมือนพี่สมพงษ์เลยนะครับต้องตั้งใจเรียนนะครับ
อืมแต่ฉันว่าฉันก็เก่งนะเอ้าจริงๆ
โอ้โหนี่นายพูดได้สี่คำแล้วนายจะไปทำอาชีพอะไร
โอ้ยอย่างฉันไม่ต้องทำอาชีพอะไรฉันก็รวยอยู่แล้ว
โอ้ยจะจะจะคุยว่าเป็นคนไฮโซคนรวย
<laughs> นี่คือความจริงครับน้องๆครับว่าที่สมพงษ์เป็นคนไฮโซด้านรวยด้านรวย
จริงเหรอครับ
เออเอางี้อาหารที่กินที่นายคิดว่านายกินแล้วแพงที่สุดอะขนมก็ได้อะที่กินแพงที่สุดขนมอะไร
โอ้ขนมที่ฉันว่าฉันกินแล้วไฮโซที่สุดฉันนะก็พิซซ่า
เอ้ยอยากจะหัวเราะเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> กินแค่พิซซ่าแล้วทันคุยฉันกินไฮโซกว่านี้เยอะ
กินอะไร
ขนมต้ม
<laughs> ขนมต้มมันกินอยู่อีกเหรอ
อ่ะดีไฮโซเลยอาหารอาหารไฮโซที่สุดอะไร
อาหารไฮโซที่สุดก็ต้องหูฉลามครับ
กินแค่หูฉลามทันคุยที่สนทนกินไฮโซกันนั้น
กินอะไร
ยำผัดเสี้ยนดอง
<laughs> กินอะไรเนี่ย
อยากกินเรื่อย
โถ่ เอาแต่เล่นนั่นแหละ
ๆอ่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆครับแหมเรื่องราวจริงๆกันเลยนะครับ
อืมเอานิทานสิครับวันนี้เรามีนิทานอะไรต้น
นิทานของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวดีๆครับที่พี่ต้นอยากนำเสนอครับเพราะว่าเรื่องนี้เหมาะกับเหตุการณ์ปัจจุบันมากเลยทีเดียวครับ
โอ้เป็นเรื่องอะไร
เรื่องลูกไก่ตื่นตูมครับโอ้จะตื่นตูมขนาดไหนและอะไรทำให้ตื่นตูมอ่าเราไปชมกันดีกว่าครับในช่วงของครูแอนเล่าเรื่องครับ
ไปเลยครับ
เรื่องลูกไก่ตื่นตูม ยามเช้าที่แสนสดใส ลูกไก่ขนฟูตัวหนึ่งกำลังวิ่งเล่นไล่จับกับพี่ๆอย่างสนุกสนานที่ใต้ต้นนัด ทันใดนั้น ลูกนัดผลโตก็หล่นลงมาโดนหัวลูกไก่ โดนพอดีเลยค่ะ ตุบ ลูกไก่ตกใจร้องลั่น โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ฟ้ากำลังจะถล่มแล้ว ต้องไปบอกพระราชาเดี๋ยวนี้ ลูกไก่ตื่นตระหนกรีบวิ่งแจ้นไปทันที ลูกไก่วิ่งมาถึงชายป่าแห่งหนึ่ง พบแม่ไก่ตัวอ้วนกำลังกกไข่ฮัมเพลงอย่างมีความสุข ลูกไก่ก็รีบเข้าไปเล่าเรื่องให้ฟังด้วยความตื่นเต้น ว่าฉันมีข่าวร้ายจะมาบอก ท้องฟ้าน่ะกำลังจะถล่มแล้ว ฉันเห็นมากับตาเลยทีเดียว เราต้องรีบไปแจ้งพระราชาโดยด่วน แม่ไก่พลอยตกใจ ขอตามไปด้วย กระตากกระตาก จริงเหรอเนี่ย งั้นให้ฉันไปด้วยนะ จากนั้นลูกไก่และแม่ไก่ก็พากันเดินจ้ำไปยังปราสาทของพระราชา ลูกไก่และแม่ไก่เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง พบว่ามีไก่โต้งตัวหนึ่งยืนโก่งคอขันเสียงใสแจ๋วอยู่บนรั้ว ลูกไก่รีบตะโกนบอกเสียงดังลั่นว่า เฮ้เฮ้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ฟ้ากำลังจะถล่ม พวกเรากำลังจะไปบอกพระราชาให้รู้โดยเร็ว ไก่โต้งตกใจ ยืดคอยาวร้องว่า เอกเอกเอก โอ้ยแย่แล้ว งั้นให้ฉันไปด้วยนะ จากนั้นลูกไก่ แม่ไก่ และไก่โต้งก็มุ่งหน้าเดินทางไปหาพระราชาด้วยความรีบร้อน สัตว์ทั้งสามเดินผ่านทุ่งนา เขียวขจี จนมาถึงสระน้ำใสเย็นแห่งหนึ่ง ก็พบกับแม่เป็ดกำลังว่ายน้ำเล่นอย่างสบายใจ ลูกไก่และเพื่อนๆจึงแวะเข้าไปบอกข่าว นี่แม่เป็ดเกิดเรื่องใหญ่แล้วรู้ไหม ฟ้ากำลังจะถล่ม พวกเรากำลังจะไปบอกพระราชาให้รู้ แม่เป็ดรีบว่ายน้ำขึ้นมาบนฝั่ง ขอตามไปด้วยเถอะนะ กาบกาบกาบน่ากลัวจริงๆเลย ให้ฉันไปบอกพระราชาด้วยคนเถอะนะ จากนั้นลูกไก่ แม่ไก่ ไก่โต้ง และแม่เป็ดก็เดินเรียงกันเป็นแถวไปที่ปราสาทของพระราชา เพื่อนสัตว์ทั้งสี่เดินทางด้วยความรีบเร่ง ผ่านทุ่งดอกไม้แสนสวยมาถึงสะพาน พบพ่อเป็ดกำลังดำผุดดำว่าย ไล่จับปลาอย่างสนุกสนานอยู่ในคลอง ลูกไก่รีบเข้าไปบอกข่าวทันที เฮ้พ่อเป็ดครับ รู้ไหมว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ฟ้าใกล้จะถล่มแล้ว พวกเราเนี่ยกำลังจะไปบอกพระราชาให้รู้ข่าวเอาไว้ พ่อเป็ดตกใจ กระพือปีกบินเข้ามาใกล้ๆ และขอตามไปด้วย กาบกาบกาบต้องแย่แน่ๆเลย ให้ฉันไปเป็นเพื่อนด้วยเถอะนะ จากนั้นลูกไก่ แม่ไก่ ไก่โต้ง แม่เป็ด และพ่อเป็ดก็พากันยกขบวนไปหาพระราชา ระหว่างทางขบวนสัตว์ปีกทั้งห้าตัวเดินผ่านโรงนาแห่งหนึ่ง ห่านขาวในโรงนาเห็นสัตว์ห้าตัวเดินเรียงแถวผ่านมา จึงร้องถามด้วยความประหลาดใจ นี่พวกเธอจะเดินขบวนไปไหนกันนะเนี่ย ลูกไก่ตรงรี่เข้ามาบอก เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะครับ รู้ไหมฟ้าจะถล่มแล้ว พวกเราเนี่ยกำลังจะไปบอกพระราชานะสิ ห่านขาวร้องอุทานด้วยความตกใจ จริงเหรอเนี่ย งั้นฉันขอไปด้วยกับพวกเธอนะ จากนั้นสัตว์ปีกทั้งหกก็เดินทางต่อไปยังปราสาทของพระราชา ทั้งหมดเดินทางไกลมาถึงฟาร์มแห่งหนึ่งจึงแวะพักเหนื่อยที่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆ และพบกับไก่งวงตัวโตกำลังพองขนจนตัวฟูกลม ลูกไก่บอกไก่งวงว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะฟ้าใกล้จะถล่มแล้วพวกเรากำลังจะไปบอกพระราชาที่ปราสาทโน่นแน่ ไก่งวงร้องตกใจกระต๊อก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 พระราชาต้องช่วยเราได้แน่งั้นให้ฉันไปด้วยนะและสัตว์ปีกเจ็ดตัวก็เดินต่อกันเป็นแถวยาวไปที่ปราสาทของพระราชา เมื่อขบวนแถวสัตว์ทั้งหมดเดินทางมาถึงสวนผลไม้ใกล้ๆเนินเขาแห่งหนึ่งก็ได้พบกับสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์สุนัขจิ้งจอกตรงรี่เข้ามาทักทายสวัสดีจ้าจะรีบไปไหนกันล่ะจ้าเนี่ยลูกไก่ก็เลยบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะสิฟ้าใกล้จะถล่มแล้วพวกเราจะต้องไปบอกพระราชาให้รู้ข่าวนี้โดยด่วน สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์คิดแผนชั่วร้ายทันทีและแซงพูดว่า ฉันรู้เส้นทางลัดไปที่ปราสาทของพระราชางั้นรีบตามฉันมาสิพวกเราจะได้ไปถึงปราสาทเร็วขึ้นและทั้งหมดก็หลงเชื่อและเดินตามสุนัขจิ้งจอกไป สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์พาสัตว์ปีกทั้งเจ็ดเดินคดเคี้ยวเรื่อยมาจนถึงถ้ำใหญ่แห่งหนึ่งที่มีแม่สุนัขจิ้งจอกกับลูกเล็กๆของสุนัขจิ้งจอกรอกินอาหารมื้อค่ำด้วยความหิวโหยสัตว์ปีกทั้งเจ็ดเดินตามสุนัขจิ้งจอกหายเข้าไปในถ้ำและไม่มีใครได้กลับออกมาอีกเลยพระราชาก็ไม่เคยได้รู้ข่าวเรื่องฟ้าถล่มตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับนิทานเรื่องนี้ของเรา
โอ้ย ยังมีเรื่องราวสนุกสนุกจริงๆเนาะแล้วกูแอนนะก็เล่าน่ารักน่ารักเลยอ่ะ
<laughs> แวะไปทางนู้นทุกทีเลย <laughs> เรื่องลูกไก่ตื่นตูมนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยนี่เรื่องนี้นี่ นี่ดูตื่นตูมจริงๆนะ
ใช่เลยครับแค่ลูกนั้นลูกเดียวเห็นไหมครับตกลงมาปุ๊บ และลูกไก่ก็ตกใจนึกว่าฟ้าถล่มดินทลายอะไรของเขาไป แล้วเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับทำให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่และผลสุดท้ายน้องๆเห็นไหมครับว่าลูกไก่นะครับกับเพื่อนๆก็โดนหมาจิ้งจอก เอาไปรับประทานเลยอืมนั่นเพราะความตื่นตูมของลูกไก่ เพียงอย่างเดียวเลยทีเดียวอืมน้องๆเห็นไหมครับว่านี่คือโทษของการที่เรานะครับตื่นตูมเกินไปนะครับน้องๆอะไรหลายคนบาทอาจจะสงสัยอยู่ว่าจริงๆไอ้การตื่นตูมเนี่ยเป็นยังไง เอาง่ายๆครับน้องๆบางคนนะครับอาจจะได้ยินเรื่องราวมาจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับมาบอกเราเรื่องหนึ่งแล้วเราก็ตกใจไปก่อนโดยที่เราไม่มีการพิจารณาก่อนไงครับว่าเรื่องราวนั้นจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกว่าการตื่นตูมครับดังนั้นเวลาน้องๆนะครับมีเรื่องราวอะไรขึ้นมามีใครมาเล่ามาพูดอะไรให้เราฟังอย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือ
พิจารณาครับน้องๆครับ
อืมดีมากครับใครมาพูดอะไรก็ต้องคิดก่อนนะครับก่อนที่จะเชื่อเขาเราลองมีการไตร่ตรองกันก่อนด้วยแล้วเห็นในเรื่องไหมครับว่าแม่ ลูกไก่นะครับนอกจากที่จะตื่นตูมแล้วยังเชื่อคนง่ายอีกนะเห็นไหมครับแหมหมาจิ้งจอกมาหลอกว่าจะพาไปหาพระราชาก็เชื่อเขาอีกเนี่ยเห็นไหมครับน้องๆครับ มันเป็นกรณีเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ
ยังไงอ่ะ
เอ้าก็คือถ้าเราฟังปุ๊บแล้วเราเชื่อเขาปั๊บไม่พิจารณาเราก็จะพบจุดจบเหมือนลูกไก่นั่นเองนะครับ อยากจะฟังสาระดีๆต่อไหมครับ
โอ้ยอยากฟังครับ
งั้นไปชมกันต่อนะครับ
ในเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องลิงน้อยขอโทษครับไปเลยครับ
ไม่ได้เจ
เรื่องลิงน้อยขอโทษ วันนี้อากาศแจ่มใส กระต่ายน้อยเอาเครื่องบินของเล่นมาแบ่งให้เพื่อนๆเล่นด้วย ลิงน้อยชอบเครื่องบินลำนี้มาก อยากจะเอาไปเล่นต่อที่บ้านจังเลย กระต่ายน้อยมีน้ำใจกับเพื่อนๆเสมอจึงให้ลิงน้อยขอยืมเครื่องบินไปเล่น ว้า บ้านของลิงน้อยแคบเกินไป เล่นเครื่องบินในบ้านไม่สนุกเลยออกไปเล่นที่สนามหญ้าดีกว่า เล่นเครื่องบินสนุกจังเลยมันบินได้สูงและก็เร็วชะมัด ลิงน้อยเผลอขว้างสุดแรงเครื่องบินพุ่งฉิวขึ้นไป แล้ว หายลับตาไปเลย ลิงน้อยรีบตามไปเก็บแต่ว่าเครื่องบินหายไปไหนก็ไม่รู้ ลิงน้อยหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ตายแล้วแย่แล้วแย่แล้วเครื่องบินของกระต่ายน้อยหายไปแล้วละสิ ลิงน้อยเสียใจที่ทำเครื่องบินหายไป และลิงน้อยก็กลัวกระต่ายน้อยจะโกรธอีกด้วย ลิงน้อยไม่กล้าไปบอกกระต่ายน้อยหรอก เฮ้ยแย่จัง ไม่สบายใจเลย วันต่อมาเพื่อนๆมาเล่นกันเหมือนเคย เอ๊ะ ลิงน้อยหายไปไหนกันนะ ลิงน้อยอาจจะไม่สบาย เพื่อนๆก็เลยรู้สึกเป็นห่วงจึงชวนกันไปหาลิงน้อย ลิงน้อยอยู่บ้านยังไม่มีความสุข แต่ว่าลิงน้อยก็ไม่กล้าออกไปเล่นกับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆพากันมาหาถึงบ้าน ลิงน้อยดีใจมากจึงขอโทษและลิงน้อยก็บอกความจริงกับกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยยิ้มแล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกเราไปเล่นกันดีกว่า เด็กๆวิ่งไล่จับกันอย่างสนุกสนาน อุ๊ย กระรอกน้อยเห็นอะไรติดอยู่ที่พุ่มไม้ เฮ้ย นั่นมันเครื่องบินของกระต่ายน้อยนี่นา ตกอยู่ที่พุ่มไม้นี่เอง ชัยโย ชัยโย เพื่อนๆดีใจกันใหญ่ เพราะว่าหาเครื่องบินเจอแล้ว แต่ว่าลิงน้อยดีใจมากกว่าใครๆ เพราะกระต่ายน้อยไม่โกรธลิงน้อยเลยนี่นา
โอ้ย ลิงน้อยขอโทษโอ้น่ารักมากเรื่องนี้ครับ
<laughs> เป็นยังไงครับเรื่องนี้นะครับจะแตกต่างจากเรื่องแรกเห็นไหม เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับลิงน้อยนะครับที่ไปทำของเพื่อนหายนะครับ เห็นไหมครับว่าการขอโทษมีประโยชน์ขนาดไหนครับน้องๆครับพี่ต้นสังเกตพงเดี๋ยวนี้ น้องๆหลายๆคนนะครับแหมเวลาทำอะไรผิดนะไม่รู้จักขอโทษนะครับทำผิดปุ๊บบางทียืมของเพื่อนไปหายปุ๊บ เพื่อนมาทวงเราก็บอกอ่าแล้วให้ทำยังไงนี่ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ดีเลย
เออ เราควรจะต้องมีการขอโทษด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเวลาที่คนเรานะครับทำอะไรผิดพลาดไปแล้วแล้วก็การขอโทษนะครับจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเรายอมรับในความผิดของเรา
อืม
การขอโทษไม่ยากเลยเห็นไหมครับเวลาทำอะไรผิดก็ขอโทษครับ
อืม
ไปเหยียบเท้าเขา
ขอโทษครับ
อืมทำของเขาหาย
ขอโทษครับ
อืมยืมตังค์แล้วไม่คืน
ขอโทษครับ
<laughs> ยืมตังค์ไม่คืนก็ขอโทษเหรอ
ขอโทษสิครับเห็นไหมครับก็จะทำให้เขาจิตใจอ่อนลงแล้วก็รักนิยมชมชอบเรามากขึ้นจากการขอโทษ
อืมเห็นไหมครับว่านิทานเรื่องนี้นะครับแม่เป็นนิทานที่ สร้างเสริมลักษณะนิสัยด้วยนะครับทำให้เรารู้จักที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น <coughs> น้องก็อย่าลืมนะครับต้องรู้จักขอโทษด้วยนะครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปชมเรื่องต่อไปไหม
เรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวเรื่องโก๊ะเลี้ยงแกะ
โอ้ย จะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เรื่องโก๊ะเลี้ยงแกะ ท้องทุ่งกว้างใหญ่เขียวไปด้วยหญ้าสุดลูกหูลูกตามีหญ้าเยอะแยะ โก๊ะเดินเดินเดินโก๊ะเพลินวิ่งวิ่ง โก๊ะเดินโก๊ะวิ่งท่ามกลางฝูงแกะ แกะกินหญ้าอ่อนโก๊ะนอนสบายจัง ซ้ายขวาหน้าหลังเสียงดังแอแอ ลืมตาปิ๊งปิ๊งสนุกจริงฮ่าฮ่าตะโกนก้องร้องว่าหมาป่ากินแกะ เสียงดังกังวานทุกบ้านทุกช่องได้ยินเสียงร้องหมาป่ากินแกะ ยายแย้มแง้มมองเดินกระย่องกระแย่งตาเยิ้มวิ่งแซงร้องหมาป่ากินแกะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องตั้งท่าลุงป้าน้าอาชวนกันมาเยอะแยะ มาถึงท้ายทุ่งป้าลุงยายตาไม่เห็นหมาป่าโกะทำท่าแบ๊ะแบ๊ะ วันหนึ่งภัยมาหมาป่าไม่จ้องเมียงเมียงมองมองจ้องจับกินแกะ โกะตะโกนก้องพี่น้องยายตาช่วยด้วยหมาป่ามันมากินแกะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องเฉยชาลุงป้าน้าอาทำท่าปากแบะ ยายแย้มแง้มมองเดินกระย่องกระแย่งตาเยิ้มยิ้มแฉ่งนอนแอ้งแม้งเฉยแฮะ ทุกคนเฉยเฉยหมาป่าเลยอร่อยกินแกะใหญ่น้อยแหม อร่อยจริงแฮะ แกะเกือบหมดฝูงอยู่ในพุงหมาป่าโกะเดินก้มหน้าน้ำตาหยดแม่แม่
โอ้โหยเรื่องนี้เข้าท่านักเลย
เห็นไหมครับว่านิทานนะครับมีหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องโก๊ะเลี้ยงแกะนะนิทานเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นนะครับเพราะว่าเป็นนิทานคำกลอนน้องเห็นไหมครับว่ามีคำคล้องจองแหมเวลาเล่าเรื่องราวนี้นะครับก็จะฟังแล้วเพลิดเพลินนี่คือเสน่ห์นะครับของคำกลอนแบบไทยๆเราเลย
เข้าท่านักเลยทีเดียวนะครับสั่งแล้วเพลิดเพลินเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆสังเกตในเรื่องนี้ไหมครับว่า คุ้นๆไหมครับว่าเอ๊ะเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนโก๊ะเลี้ยงแกะ เออ
เรื่องนั้นเหมือนกับอ่าอะไรนะไอเด็กเลี้ยงแกะ
อ่าถูกต้องครับ <laughs> เห็นไหมล่ะครับว่าเนี่ยนะครับแสดงว่าสมพงษ์เริ่มฟังนิทานมากขึ้นเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าจริงๆเรื่องนี้นะครับมีเค้าโครงเรื่องก็เหมือนกับเรื่องของเด็กเลี้ยงแกะนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะเคยอ่านเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันมาบ้างแล้ว จะเห็นนะครับว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องโก๊ะเลี้ยงแกะกับเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยจะสอนในเรื่องเดียวกันก็คือ เรื่องการไม่พูดโกหก เราไม่ควรที่จะโกหกนะครับน้องๆครับเพราะว่าการโกหกเห็นไหมครับว่าโทษบางทีของการโกหกเนี่ยโอ้ร้ายแรงเลยทีเดียว อย่างโกเห็นไหมครับว่าโกหกบ่อยๆทำให้ผลสุดท้ายไม่มีใครเชื่อเลย
โอ้ เรื่องผลสุดท้าย โกก็ต้องเสียลูกแกะไปจริงๆเลย
อืมเห็นไหมครับน้องๆบางคนนะครับอาจจะนึกว่าการโกหกเนี่ยแหมเป็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแหมไม่กังวลอะไรโกหกนิดๆหน่อยๆก็ได้บางทีการที่เราโกหกครั้งหนึ่งก็จะทำให้เราโกหกครั้งที่สองขึ้นอีกนะครับเหมือนกับว่าที่เราเคยชิน พอเราเคยชินครั้งแรกก็อยากจะทำอีกทำอีกและผลสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนโกหกครับดังนั้นการพูดความจริงเป็นสิ่งที่ดีครับ
อื มเข้าท่าเลย
อยากจะฟังเรื่องราวดีๆกว่านี้ไหม
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉันรู้ว่าช่วงต่อไปเป็นช่วงดีๆในช่วงของของศาสตร์จากนิทานไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า
ยื่นหมู ยื่นแมว แลกกันโดยต่างฝ่ายต่างให้และรับในเวลาเดียวกัน หมูและแมวในที่นี้ใช้เปรียบแทนของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่นำมาแลกเปลี่ยนกัน เช่น เรามายื่นหมูยื่นแมวกัน ฉันเลี้ยงหนังเธอ เธอก็เลี้ยงข้าวฉัน
โอ้โห สาระของเราคนนี้สุดยอดเลยนะต้น
โอ้โหไม่เฉพาะวันนี้นะพงษ์
นะ
มีทุกๆครั้งที่เราได้เจอกับน้องๆเลย
โอ้โหเข้าท่าเลยทีเดียวและตอนนี้ครับน้องๆครับ นะสู่ช่วงที่น้องๆรอคอย
โอ้โหนี่
ฮะ
ทำไมจะต้องกระตุ้นขนาดนั้น
อ้าว ก็ช่วงนี้นะครับเรามีผู้ใหญ่ใจดีหลายสำนักพิมพ์นะครับที่จะนำหนังสือดีๆครับที่น้องๆให้กับน้องๆกัน
อืมเป็นหนังสือนิทานนะครับดีๆที่เอากลับไปอ่านเล่นที่บ้านได้นะครับ
โดยกติกาก็ง่ายๆครับ
นั่นก็คือ
ส่งสามาชิงโชค
ใช่
นะ
ไม่ต้องมี
นะ
แค่เขียนจดหมายครับเราอยากจะให้น้องๆนะครับรู้จักการเขียนด้วยเห็นไหมทั้งฟังอ่านแล้วก็เขียนนะครับดังนั้นเขียนจดหมายมาคุยกันนะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ครับนิทานของเราที่จะมอบให้ก็เป็นนี่เลยครับ
โอ้โห หนังสือตอนนั้นยาวขนาดเนี้ย
นี่มีสามเล่มครับคุณสมพงษ์ครับ
อ๋อเหรอโอ้ย นองยังไงจะเล่นเดียวเนี่ยเออนี่สารเล่นเลย
นะครับมีทั้งหมดสามเรื่องสามรสครับนะ อยากจะอ่านก็เขียนจดหมายมาพูดคุยกันนะครับ
อืมอ่ะวันนี้เวลารายการของเราคงจะหมดแล้วล่ะครับ พบกันใหม่คราวหน้าละกัน
โอ้อย่าลืมนะครับเขียนจดหมายมาคุยกันนะครับแล้วก็อ่านหนังสือกันเยอะๆด้วย
เอ๊ะ
อ่าวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับพี่ต้นพี่สมพงษ์
แล้วก็ครูแอนได้ไหนนะครับในรายการ
เปิดโลกนิทานครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าได้ได้เขียนจดหมายมาคุยกันนะจ้านี่สามเรื่องเลย
ขอสักเรื่อง
ไม่เอาสามเลย
แดนห่างไกล ไกลนักแต่มีคนพักอาศัยบางคนที่เคยไป ยังติดใจนักหนา มีชาวบ้านชาวนา กินอยู่มานมนาน มีทุ่งนาป่าเขียวสดงามมีน้ำใสเย็นอยู่ในลำธารผู้คนเลยชื่นบาน ไม่มีใครร้าวราน หมู่บ้านในนิทาน สุขสันต์ตลอดมา ไม่มีแสงสีหล่อใจ ไม่มีรถขวักไขว่ล้นถนน ไม่มีคนหลอกลวงคน มีแต่คนจริงใจ มีก็แบ่งกันไป มีอะไรก็